And and one two three four มือซ้ายครับ นิ้วที่หนึ่งไป and two three four อีกหนึ่งครั้งครับ ย้อนมือขวา มือขวาอยู่ไหน มือขวา อ่ะ go ที่เดิมก่อนครับ ที่เดิมก่อน โอเค อ่ะ พร้อมแล้วเริ่ม นิ้วที่หนึ่งไป ไม่ต้องรีบ ช้าๆได้ and one two three four มือซ้ายครับ นิ้วที่หนึ่ง มือซ้ายลูก และ และ เร เร one two three four and stop ต่อไปเราขยับมือค่ะ จากตรงนี้ไปตรงไหน สูงไปลูกตรงนี้ครับ ตรงนี้โดนะ อ่ะ แล้วมือซ้ายขยับไปไหน มือซ้ายขยับไปไหน มือซ้าย ขยับขึ้นมาหาน้องปลาตรงนี้ อ่ะ แล้วขยับตัวให้อยู่ตรงกลาง โอเค มือไหนเริ่มก่อน มือนี้หรือมือนี้ โอเค good อ่ะ เริ่มเลย เร มี เร โด and and one two three four วางไว้เหมือนเดิม ต่อไปมือซ้ายครับ นิ้วที่หนึ่ง มือซ้ายนิ้วที่หนึ่ง and and ยังครับ ขึ้นไปอีกหนึ่งรอบก่อน ตึงตึงตึง โซฟามี เอาใหม่ one two go and and down one two three four and stop.